ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วครับ กำลังตกแต่งร้านยังไม่เสร็จเลย ข้างในจะทำร้านคาเฟ่เล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ วันนี้ช่างไม่มา ยังไม่เสร็จ มีตรงนี้ด้วย มีตู้ข้างหน้าด้วย อันนี้ข้างนอก เดี๋ยวเจอกันเร็วๆ นี้นะครับ ที่เลิงนกทายโสธร อันนี้เอาต้นไม้มาลงแล้ว เหลือกระถาง ไปดูกระถางดู ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้นะ ติดถนนใหญ่ครับ ร้านชิลๆ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าเด้อ อันนี้หน้าต่าง อันนี้จะติดกระจก เดี๋ยวจะมีเคาน์เตอร์อยู่ข้างใน เป็นบิวท์อิน ติดถนนใหญ่นี่ น่าอยู่เด้อ อันนั้นจะเป็นร้านตรงข้ามค่ายมังกัน ใกล้โรงเรียนสมนึกพิทยา อันนี้ทางหน้าร้าน ตู้ก็สวยนะเนี่ย ตู้นี้ นี่ ตรงนี้ สีส้มๆ เด่นตระหง่าน ถ้าใครจะมาก็แวะได้นะครับ มีร้านอาหารชิลๆ น่านั่งเด้อ มีที่จอดรถนั่งข้างในกว้างขวาง ไปแล้วครับ